ชั่วโมงนี้ชื่อของเท่เจริญศักดิ์วงกรปีกตัวจี๊ดของเขี้ยวสมุทรปราการซิตี้คงเป็นที่รู้จักในบรรดาเหล่าแฟนบอลไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและญี่ปุ่นกันพอสมควรนะครับด้วยฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวตอนนี้ถือว่าจี๊ดจ๊าดมาก และมีข่าวลือต่างๆนานาว่าทีมในเจลีกกำลังให้ความสนใจเจ้าตัวอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ล่าสุดโดยทางเคอิโคยามะผู้บริหารเจลีกที่ดูแลเรื่องของลีกในระดับนานาชาติก็ได้ออกมารีทวิตข้อความถึงเจริญศักดิ์วงกรปีกตัวเก่งของสมุทรปราการซิตี้ในศึกฟุตบอลไทยลีก1อีกด้วยนะครับ โดยเจ้าตัวเอ่ยปากว่าเป็นนักเตะที่เก่งและมีความเร็วซึ่งโคยามะได้รีทวิตข้อความของไทยลีกเซ็นทรัลซึ่งเป็นบทความที่วิเคราะห์เกี่ยวกับพัฒนาการของเท่เจริญศักดิ์วงกรและเจ้าตัวก็ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับปีกตัวเก่งของเขี้ยวสมุทรว่า เจริญศักดิ์เล่นเก่งมากเป็นปีกซ้ายที่รวดเร็วผมดูเกมของสมุทรปราการหลายเกมเขาเล่นโดดเด่นมาก และได้รับเลือกให้ติดทีมชาติไทยด้วยผมอยากเห็นเขาในเจลีกแล้วสิ และก็ทางนี้ยูโตโอโนะห้องเครื่องชาวญี่ปุ่นที่ย้ายมาอยู่กับสมุทรปราการซิตี้นะครับก็ยังให้ความเห็นกับโคยามะว่า ผมกำลังเล่นด้วยกับเขาซึ่งผมคิดว่าเขาเล่นคล้ายกับเคียวโกะฟุรุฮาชิของวิสเซนโกเบที่ผมเคยเล่นร่วมกันสมัยที่เล่นกับ FC กิฟุ ส่วนทางด้านเคอิโคยามะก็ได้มาตอบกลับนะครับ ความรู้สึกของผู้เล่นที่เล่นด้วยกันนั้นน่าสนใจยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ซึ่งในปี 2021 นี้จะมีนักเตะไทยที่โลดแล่นในเวทีเจลีกเพียง 2 คนเท่านั้นนะครับก็คือเจ้าเจแล้วก็เจ้าอุ้ม ส่วนผลงานของเจริญศักดิ์วงกรในไทยลีกฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 15 นัดทำ 2 ประตูด้วยกันรอลุ้นกันอีกคนว่านี่จะเป็นนักเตะไทยอีกคนหรือเปล่าที่จะไปโลดแล่นในเวทีญี่ปุ่นในปีนี้นะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเคลีกของเกาหลีใต้แล้วก็เจลีกของญี่ปุ่นต่างก็ กำลังให้ความสนใจนักเตะไทยกันพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางของเจ้าพีศศลักษณ์แล้วก็เจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกร ตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะมีนักเตะไทยที่ไปโลดแล่นในเวทีเอเชียอย่างเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นกันอีกคนหรือเปล่านะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ